สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้บ่าวรันนี่กะตื่นเช้ามาเพิ่นก็บอกให้สาวตาดำไปหาอาบน้ำแต่งโตวสวยๆสาวตาดำก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปไสจ้าบ่ฮู้ว่าสิพาไปกินอีหยังแซ่บๆบ่น้อหรือว่าพาไปเบิ่งไปชมวิวอยู่ไสตอนนี้สาวตาดำก็ยังบ่ฮู้เลยถ้าลุ้นนำกันจ้าว่าบ่าวรันนี่สิพาสาวตาดำไปไสตอนนี้เพิ่นก็กำลังอาบน้ำอยู่จ้า
สบายดีครับผม
แล้วเราบออาบน้ำเนาะ
เรียบร้อยเจอกันช่วงสายๆ แต่ตอนนี้ ฝนตกนะครับพายุกำลังมานู่น
<laughs>
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ว่าแต่บ่าวรันนี่สิพาสาวตาดำไปใส่เนาะ
เข้าไปเติมแก๊สแก๊สหมด
โอ้
เมื่อวานต้มไข่สุกครึ่งฟองแก๊สหมด
โอ้ยเนาะ
ก็เลยจะชวนไปเลาะๆในเมืองซะหน่อย
จ้า
ไม่รู้จะไปถึงไหนนะวันนี้นะ เดี๋ยวเลาะๆดูก่อนว่ามีอะไรแซ่บๆหรือเปล่าในเมือง
จ้า
ไปน่าจะ ฝ่าพายุฝนเข้าเมืองวันนี้นะ
แมน
ไป
มื้อนี้ไปสองคนเด้อ
ของเต็มรถ
<laughs>
ไป
เดินทางเข้าเมืองกันจ้าบ่ฮู้ว่าบ่าวรันนี่สิพาไปกินหยังแซ่บๆอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ
ของแซ่บมีแน่นอนครับผม แต่ไม่รู้ว่าอะไรจะแซ่บถูกปากนะ
<laughs> บ่แพ้แกงหน่อไม้เฮาบ่เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเลาะดูในเมืองพุ่นละ
จ้า
เพิ่งดำนาเสร็จก็เข้าไปหากินอะไรแซ่บๆหน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็ฝนตก อย่างแฮงเลยจ้าว่าแต่เฮาสิไปทางใดได้เนาะบ่าวรันนี่
ว่าจะไปนั่งกินลมชมวิวเรียบร้อยเลยฝนตก โอ
สาวตาดำว่าไปหากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสก็ได้แล้วล่ะตอนนี้บ่เป็นหยัง
้ หมดกันเลยนะครับผม ฝนฟ้าไม่เป็นใจวันนี้
แม่นจ้าสงสัยออกมาบ่ถึกมื้อแล้วล่ะสาวตาดำว่า
ตอนเช้าๆผัดแดดออกเด้
คืออีหลีตอนที่ออกมาแต่เฮือนนะ คือค่ะ
ฟ้าตกหนักนะนี่นะ
แม่น
ตกหนักเลย
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเมืองแล้วจ้าแต่ว่าทางในนี่ฝนบ่ตกเลยเด้ นี่ แดดเมี่ยงๆดินก็บ่สุ่มเลยจ้าถนนหนทางแห้งค่ะ บ่าวรันนี่ สงสัยสาวตาดำสิบ่ผิดหวังดอกนะบ่าวรันนี่ว่าสิพาไปนั่งชมวิวนี่
เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม
จ้า
กินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะพากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่
โอ้
ใหญ่กว่าหน้าบรินี่อีก
ป้าดโถ
นี่จะถึงแล้วนี่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิใหญ่ปานใด
โอ้ใหญ่เฮงแล้วล่ะ
ป้า
<laughs> เห็นแล้วจะตกใจแน่นอน
ถ้ารุ่นจ้า มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่แล้วจ้า
เติมพลังก่อนเดินทางต่อ
กี้มีแจ่วฮ้อน
เอาเนื้อ พิเศษ
เส้นอะไรจ๊ะ
เส้นหมี่ครับ
มีขาวเนาะ
ครับผม
น้ำตกนะจ๊ะ
ครับ เอาอะไรเธอ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก เนื้อหรือไก่
เนื้อ
เนื้ออ๋อ พิเศษเนาะ
แมน
พิเศษเหมือนกันครับผม เส้นเล็ก
เธอของเธอบะหมี่
ก็ ของเธอ
ป้าถ้วยใหญ่เป็นตาแซ่บอีหลีเด้บอลนี่
เป็นไง อ๋อถ้วยบักใหญ่นะครับ
นี่ ตั้งแต่เกิดสาวตาดำก็บ่เคยกินถ้วยใหญ่ปานนี้
<laughs> เป็นไง
แซ่บแฮงเด้บอลนี่
ปลา
เบิ่งเบิ่งถ้วยนะบักใหญ่จ้า
<laughs> อิ่มอยู่บ่
กายอิ่ม
โอ้ เอาเพิ่มไหม
บอ
<laughs> ถ้วยบักใหญ่ อันนี้เป็นชามเลยนะชามใหญ่เลยแหละ
แม่นจ้า สาวตาดำก็กินจนบ่เบิดจ้าถ้วยใหญ่โพดเด้บอลนี่เบิดบ่
เหลือแต่ถ้วยกับน้ำ อิ่มเลย
อิ่มบ่
อ๋อ
แซ่บหลายบ่น้อ พุ่น
บ่ได้มากินตั้งนานแล้ว
ไปกินอิ่มแล้วก็พร้อมเดินทางต่อเด้ว่าที่นี่นะ
ไปเติมแก๊ส
ไปจ้า เดี๋ยวมาแวะเติมแก๊สก่อนจ้า เพราะว่าอยู่เตางอยบ่มีบ่อนเติมแก๊สเด้ นี่ คนก็มาเติมหลายหลาย เรียบร้อยบอบอลนี่
หนักแท้
ไปเรียบร้อยจ้า
ได้อยู่หนึ่งปี
โอเค
หนึ่งปีเติมหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้
โอ้
เพราะว่าการหุงข้าวทำกับข้าวเนี่ยเราจะชอบใช้ฟืน
แม่นจ้า
เพราะว่ามันจะเซฟกว่านะครับผม ถ้าเราเอาไปหุงข้าวนึ่งข้าวเนี่ยมันจะข้าวมันจะแข็งเนาะ
แม่นบ่คือแบบว่าเฮาดังฟืนเด้
หรือ อันนี้แค่เอาไว้ทำแบบ แป๊บๆ
ยามสุกเสริญเวลาสาวตาดำแบบหิวข้าวดึกๆสาวตาดำหมักมาต้มมาม่ากินเด้
ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ใช้อยู่
ไปเดินทางต่อจ้า
เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟก่อน
เอ้า
กาแฟรุ่นน้องคนรู้จักเนี่ย
อยู่ไสน้อ
แถวๆนี้เนี่ยเป็นกาแฟขายอยู่ท้ายรถมอไซค์
ไป
แซ่บเด้อ
จ้า
ฟ้ารถหลายๆ
รถหลายมื้อนี้นะ
พระเจ้ามาทำอะไร
<laughs>
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนี่ก็แซ่บนะ
กินอีกบ่
รอบหน้ารอบหน้า นี่ ร้านนี้ก็แซ่บคนเยอะอีก
แซ่บเลยเลยบาลานี่บ่มีร้านใดบ่แซ่บ
โต๊ะนั่งประมาณมีกับสิบห้าถึงยี่สิบโต๊ะนี่
ป้า
ช่วงเที่ยงนะคนหลายหลาย
บาลานี่สิเบิ่งอันร้านก๋วยเตี๋ยวว่าตัวใดแซ่บบ่แซ่บนะเพิ่นเบิ่งโต๊ะเด้คันโต๊ะได้หลายๆเพิ่นแน่ใจเลยว่าแม่นแน่นอนร้านนี้แซ่บแท้ๆโลด
แม่นเพราะลูกค้าเยอะ ไปหากินกาแฟ
ตอนนี้ก็มาฮอดร้านกาแฟที่บ่าวรันนี่ตามหาแล้วจ้า นี่จ้าร้านกาแฟที่บ่าวรันนี่ตามหากับมาพอแล้วขายแบบว่า ใส่หลังโมไซค์เลยเด้นี่นะสาวตาดำก็หาก็เคยเห็นเถื่อนี่ล่ะจ้า
ขายดีนะเนี่ยวันละสองร้อยแก้วบริโภคบริโภคบริโภค
นี่ ป้า
หัวขายแก้วไม่ขายกาแฟ
มือ <laughs> มือ มือละสองร้อยแก้วพุ่นบอกบ่าวรันนี่ป้า เดี๋ยว เดี๋ยวสาวตาดำสิส่งบ่าวรันนี่มาขายน้ำเด้นี่ ขายอยู่แคมทางเลยเด้อจ้า
เอาแก้วเอาร้านอื่น
บรรยากาศขายดีคักเด้จ้านี่เพราะว่าจอดรถอยู่แคมทางเลย เก๋ๆผู้ใดมักถ่ายรูปนี่พอดีเลยเป๊ะเลยจ้า นี่ สิมีร่มไม้ให้อยู่พร้อม สมเพิ่นบอกว่าร้านกาแฟรุ่นน้องเด้มาแล้วก็ล่มกันบ่หยุดเลยจ้านั่น นี่ <laughs> สงสัยบ่ได้พ้อกันโดนแล้วล่ะสาวตาดำว่า อืมเป็นจังใดบอลนี่
นั่งคุยกับคนขายก็หมดไปแล้วครึ่งแก้ว <laughs> ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> แซ่บหลายบอ
คือโปรเต็มแก้วกาแฟนี่
ต้อง
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บเด้บ่าวรันนี่วะ สาวตาดำสั่งชาไทยจ้า
มีร้านเดียว
ขอบคุณค่ะ โอ้ยยังไม่ได้จีบเลย
แซ่บบอ อืม
อืม แซ่บหวานมันเด้บ่าวรันนี่ ไปกลับจ้า
เรียบร้อย
ไปต่อเด้บ่าวรันนี่ที่นี่นะ
ไป ไปกินข้าวเลย มาล็อกก่อน
<laughs> เดินทางต่อจ้า
เดี๋ยวไปซื้ออ่า โยก่อน <laughs> จะได้เป็นของตัวเองจะได้ไม่ต้องไปยืมปู่นะเนี่ย
เข้ามาแล้วก็สิไปอัน ซื้อย่อโอ้ยย่อว่ะสะดุ้งเด้บ่าวรันนี่สาวตาดำก็เว้ายากอีหลีย่อย่อว่าซั่นเด้
สะดุ้งสะดุ้ง ไปซื้อสะดุ้งก่อน
ไปซื้อสะดุ้งแล้วก็สิไปหาชมวิวต่อจ้า
ไปซื้อยอก่อน
จ้า เดี๋ยวนั่งถ่ายอยู่รถ มาแล้วจ้า ได้บอ
นึกว่าจะเพลงเจ็ดสิบบาท
เอาขึ้นหน่อยแท้
<laughs>
ไอ้ บอลนี่
อันนี้ยาวสองเอ่อสามเมตรคูณหก เจ้าของเจ้าของเขียนว่ายังไง
<laughs>
โทรถามแม่แม่ว่าหกศอก
โอ้
เดี๋ยวต้องไปดูไปกลางดู
จ้า
วันนี้กับบอกเคยซื้อเทื่อแรกไอ้นี่
น้อยแท้เนาะบัดกลางบัดบักใหญ่ติ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ทำไมไม่ได้นะ
ป่ะป่ะ
เดี๋ยวพาเลาะบิ๊กซีก่อนหาอะไรแซ่บๆหาซื้อน้ำปูน้ำปลาหาเครื่องครัว
จ้า <laughs>
<laughs> เอาไว้ไปทำกับข้าวที่เถียงนาด้วยนะครับ
แป้งนัวปลาแดกบอก
เป้งนัวกลับมาซื้ออยู่ในเมืองบ่ ไปเดี๋ยวพาซื้อของแซ่บๆไปนั่งกินอยู่ริมหนองหาน
ไปจ้า
นั่งชมวิวด้วยนะครับไป กินข้าวอีกบอ
อิ่มแล้วจ้า
โอ้ย พามาเดินสวนอาหารไม่กินอะไรเลยนะครับ กินไหม เอ็ม เค
สาวตาดำบ่อยากหยังเลย อิ่มก๋วยเตี๋ยวที่
K เค เอฟ ซี ล่ะ
บอลนี่อยากบ่
บ่
<laughs> มาฮอนนี่สาวตาดำกะทรงมาอยากได้ตุ๊กตาแท้น้องบอลนี่
มันเล่นยังไงเลย
เอาบ่เคยลิ้นคือกันบาดนี้เอา หาบอลหยอดบ่เห็นแล้วตอนนี้ บอล
เอาตัวนี้วะ
แม่นจ้า
โอ้จัดไป
เอา บอลนี่เอาลาบูบูเด้อ เอาลงนะแม่
รู้ไปไหน
นี่นี่นี่อย่ามาทางหน้านี่จ้า
หมดแล้ว
เอา <laughs> อยู่ใส่
ไม่ได้กดผิดเหรียญสิบมีเหรียญเดียว
ป้าบ่าวรันนี่สาวตาดำอุตส่าห์ดีใจเด้
มีเหรียญสิบเนาะมีเหรียญเดียว
ไปบ่ได้บ่เป็นหยัง บ่าวรันนี่ว่าสิซื้อหยังเนาะให้สาวตาดำ
เอาบ่โอวัลติน
กินตอนไหน
ตอนเช้ากับบาร์นี่ดิ
จ้าก็ได้ <laughs> จ้า
บาร์นี่กินกาแฟสารากินโอวัลติน อันนี้แบบทรงเอานี่อันนี้เป็น สำเร็จรูปตัวเนี้ย
ป้าคือแทเดอร์จ้าซื้อโอวัลตินให้สาวตาดำบัดนี้เพิ่นมาเลือกเอากาแฟต่อเด้
ของแซ่บ
เอาเลือกเลือกจ้า สรุปเอาตัวใดเนาะ
มีแต่กาแฟผง
โอ้
กาแฟเม็ดเมล็ดไม่มีเลยนะ ที่เป็นเมล็ดนะ
สรุปเอาบอ
กาแฟหมดแล้ว
ได้ถุงหนึ่ง
ไปหาซื้อกาแฟสดไม่ได้เลยต้องสั่งในเพจ
จ้า
กินกาแฟในห้างไปก่อนช่วงนี้
<laughs>
<laughs> หาซอสหอยให้หน่อยซอสหอยเราหมดนะ
ป้า อันนี้คือแซ่บสุดสำหรับสาวตาดำนะ
บอ
ส่วนสีนี่สาวตาดำบ่ค่อยมักปานใดเพราะว่าสาวตาดำมัก้เอาไปหมักหมูแล้วก็ปิ้งใส่ใบตองหอมหอมเด้
โอ อ่าเหลืออะไรอีก ครบหรือเปล่า
เลาะเบิ่งก่อนจ้า เดี๋ยวส่งโตบ่าวรันนี่เขาไปจ่ายเงินก่อนจ้าจักเพิ่นซื้อหยังเต็มกระต้าเลยเด้นี่นะ
เอาเฉพาะเงินสดนะจ๊ะ
บ่
พอหรือเปล่า
อยากได้หยังเนาะ
เอาบอ
สาวตาดำอิ่มแล้วบ่าวรันนี่สิเอาหยัง เดี๋ยวไปแวะซื้อโดนัทเมื่อผักแม่ก่อนจ้า
เอาบอ
เอาจ้าบ่าวรันนี่เลือกเลย
เอาเลย
เนี่ยเดี๋ยว
ตัวคีบอยู่นี่ไหน <laughs> นานๆเข้าเมืองก็จะหลงหลงลืมๆหน่อยนะครับ เอาเลยตัวไหนแซ่บๆ
บ่าวรันนี่เอาตัวไหนอยู่บ่
เอาเลยกินได้หมดบรินี้นะ
โอ้ตัวนี้หนาหนักแท้ เดี๋ยวหาตัวแซ่บๆให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า โอ้
โอ้เต็มถาดเลยเนาะ ปลาเต็มถาดเลย
อิ่มบ่ อันนี้สิเมื่อให้แม่น้ำแล้วก็ให้บ่าวรันนี่สองอันพอ้
โอ บอลนี้กินน้อยแฮะสามเลยบอลนี้นะ
พอแล้วจ้า
มาคิดตังเลย จ่ายตังเป็นอยู่บ่เนาะ คิดอะไรไม่ออกแบงค์พันอย่างเดียว
แมน <laughs>
<laughs> ไม่มีแบงค์พันในงานเข้านะครับ เอาอะไรอีกไหม
พอแล้วจ้านี่
อ๋อพอแล้วนะครับ
เต็มไม้เต็มมือ
พิซซ่าเอาบอ
บอกกิน
โอ้บออยากเนาะ
ซื้อของแล้วแล้วล่ะก็พากันไปหานั่งกินบอนวิวดีๆจ้า ก่อนกลับบ้านเด้
วิวดีๆหรือว่าพายุจะเข้ากันแน่มืดครึ้มเนี่ยตอนนี้นะ
ตอน แม่นตอนนี้ครึ้มฝนมาอีกแล้วจ้าบ่ว่าสิได้นั่งโดนปานใดสิได้ชมวิวย้อนอยู่บ่
ได้อยู่ดอกประมาณสักสิบนาที แล้วฝนก็ตกทีนี้นะ
<laughs>
แต่ตอนนี้แดดออกนะอีกสักหน่อยฝนตกแน่นอนบอกเลยนี่ว่า
แม่น
แถวแถวริมหนองหานนี่แหละไม่ไปไกล
จ้า ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนที่เฮาสิพากันนั่งกินลมชมวิวแล้วแต่แม่นอีหลีจ้า ลมแฮงอีหลีเบิ่งจากใบไม้พุ่น
ลมทีนี้
สงสัยพายุมาตัวนี้นะ
ลมแรงมาก
มาเอาโต๊ะเอาตังลงมาอีกเนาะบ่าวรันนี่
ขาดไม่ได้นะครับเย
ผู้
้
เตรียมพร้อมจ้า
มากินโดนัทแซ่บๆ
บรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นวอยวอยเด้นี่นะเบิงผู้
ชมวิวเสียงนกเสียงกา
มารอบก่อนตอนสาวตาดำมาทำอิฐนะอยู่นี่นะใบอันนี้ยังบ่ทันขึ้นหลายปานนี้เด้จ้า มารอบนี้เขียวเต็มผู้ทางกลางสงสัยบัวขาวเต็มเลย
ขายโดนัทจ้า
ก้อนละเท่าไหร่
ซื้อในบิ๊กซียี่สิบเก้าวันนี้ขายสี่สิบเก้า
อ๋อคือมากินกำไรหลายแท้ล่ะ
เอามันเป็นมีวิวเลยดิ
<laughs> ค่ะพาออกมากินอยู่นอกแมนบอ
แมนวิวสวย
แล้วก็เลย แล้วก็เลยเพิ่มขึ้นประมาณเก้าบาท <laughs> เอา
ไม่ใช่สิยี่สิบเก้าบาท
บ่เอาซีมเลยจ้า
อ้าว ตัวไหนเนาะแซ่บ
ซีมเลยซีมเลย
ถามว่ากินพิซซ่าเขาไม่ไม่กิน
เอาซีมจ้าอ่ำแซ่บบออื้อหือ
พอได้อยู่
สาวตาดำนะบ่ค่อยอยากหยังเด้เพราะว่าก่อนเข้าออกมาเข้ามานะบ่าวรันนี่กับพาแวะกินก๋วยเตี๋ยวสวสามบักใหญ่ <laughs> ซ้ำไปสั่งนี่ล่ะ มากินโดนัทนำกันเด้อจ้ากับบรรยากาศลักล้านโอ
อ่ะ กรณีให้
้ ป๊าดนี่
ของแซ่บ
อันนี้ช็อกโกแลตเด้บ่าวรันนี่หืม
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ซื้ออะไรมากินเที่ยงอยู่บ้าน
ซื้อปิ้งไก่บอ
กินไก่บ่
<laughs> เอาปิ้งไก่บอ
กินโดนัทจะอิ่มแล้วเนี่ย
ป๊าดแซ่บอีหลีเด้บ่าวรันนี่ตัวนี้นะ
บ่เอาเลย
แม่นซิมบอ
พระเจ้าไปตกปลาไปนะ
น้ำขึ้นเด้นี่นะ
น้ำขึ้นอยู่บ่
แม่นจ้า มารอบนั้นยังบ่มีหญ้าเลยแถบนี้
คนไม่
มารอบ
คนไม่ค่อยมาเลยนะทางมันเข้ายากนะครับมันเป็นโคลน
แม่นมีขี้ตมเด้ทางเข้ามานี่นะ
อันนี้เขาเรียกว่าคูสุดหนองหาน ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสกลนครนะครับ จะมีครูเข้ามา
โอ้ วิวดีขนาดเลยจ้า
นั่งได้ถึงสามทุ่มบอกเห็นป้ายเขาเห็นบอก
แต่อยู่นี่บ่มีบ่มีบ่อนให้นอนเด็ดนอกจากถือเป้ถือตั่งถือเตียงมาเอง
นอนชมวิวนะอยู่กลางวัน กลางคืนนอนไม่ได้ บริกินนานแล้วก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
เอาบ่อยอือ
บ่สาวตาดำเอาอันเดียวพอ
ของแซ่บ
อือหือคำใหญ่แท้
ไม่ค่อยหิวเลย
<laughs>
ฝนมาเลยนะมืดครึ้มนะ
ฝนสงสัยฝนสิตกเบิดมื้อล่ะสาวตาดำว่ามื้อน่ะเพราะว่านี่กับฝนตกลิ้นเบิดมื้อจ้า ดีใจหลายเพราะว่าดำนาแล้วฝนก็ตกลงใส่ แต่ว่าจักสิตกโดนปานใด
ขากลับ จะแวะซื้อสายไฟไป อ่าไปต่อไฟล่อแมลงอยู่หลังเถียงนา
โอ้พอดีเลย <laughs> แมงซ้อนหลายอยู่ห้องดังอยู่
เพราะว่าช่วงนี้แมลงเริ่มออกแล้วบรินี้ซื้อหลอดไฟมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อสายไฟเดี๋ยวแวะซื้อสายไฟอยู่โกลบอลเฮาส์สกลนคร
จ้า
บรรยากาศดีแท้เนาะ
เดินทางกลับจ้าบัดนี้กินลมชมวิวเรียบร้อยเดี๋ยวไปแวะซื้อสายไฟก่อนมาฮอดบ่อนสิลงไปซื้อสายไฟแล้วจ้า
ครับ
เดี๋ยวสาวตาดำหาเลาะเบิ่งหมอนหนุนก่อนจ้า ว่าแบบใดเป็นตาหมุนเป็นตานุ่มอยู่บ่บ่ละนี่เพิ่นก็เลาะหาสายไฟอยู่ทางหลังสาวตาดำพู้นละจ้าได้หยังแล้วบ่ละนี่
สายไฟ
ได้ <laughs> พอหรือยังนี่
จะเดินสายไฟใหม่เถียงนาน่ะสายไฟมันอายุอายะอยู่
โอ้เอาเลือกเลยจ้าเอาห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 ลายอันหลายแนวละกะหลงหลงลืมลืมแล้วนี่สาวตาดำเห็นเลือกตาหึงแล้วยังบ่ได้เทื่ออยู่
จะเดินมันเป็นระเบียบ ลืมแล้วจะเอาอะไรบ้าง
พอละบ่
น่าจะ
ป๊าดผู้ตั้งหลายเด้บ่ละนี่
ฮะ
เอาไปต่อเต็มเถียงเฮาพุ่นบ่นี่นะ <laughs> หืม
สว่างแน่นอน
ไป ได้ของครบแล้วเดินทางกลับเถียงนาเฮาจ้าบัดนี้
รู้ไหมว่าแค่นี้เท่าไหร่
เท่าใดน้อ
เกือบสองพันนะครับ
ประตู
สายไฟสองสามม้วนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวบอกแล้วนี่ไปรับจ้างกันดำนากับสองมือก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวสาวตาดำลงไปซื้อไข่ก่อนจ้า
ไข่หมดแล้วครับผมทำผักบุ้งไฟแดงเมื่อวานหมดเลยไข่นะ
ไป
เอาเลยเลือกเลย
เอาเบอร์ศูนย์จ้า
ค่ะร้อยสี่สิบห้าค่ะ
จ้า ป้าพายุกำลังมาเด้อจ้าเพอแต่เฮามาฮอดเถียงนากับฟ้ามาโลดครึ้มฟ้าครึ้มฝนโลด
โอ้รองเท้าผมมาคาบออกมาแล้ว
<laughs>
ขาดแล้วบอกรองเท้าเลย
ขาดเรียบร้อย ป้าบ่เห็นแม่กับพ่อได้มาละก็ได้ ลูกๆก็บ่เห็น
นี่ต้องแต่งมาตื้น ใช่ไหมเนี่ย
ป้าขับเกิบอีแม่มาเลยเนาะอันนี้เนาะ
หาตื้นแล้วนี่ปะอืมจะหากระตื้น
แตง
จะหากระตื้นแล้วนี่ฮะ
หากระตื่นนอน
เออจะหากระตื้นปะ
งองแงง
โอ้โหมาแล้ว เร็ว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 
โอ้ แงนแงนโอ้ยพ่อกับแม่ไปสายลูกคอฟฟี่ สวัสดีหรือยังคอฟฟี่ สวัสดีหรือยังโอ้ เก่งเด้อคอฟฟี่น้อยไปสายลูกไปสายแม่ซื้อขนมมาให้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า